พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สัปดาห์ที่ สี่ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่งบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมื่อเด็กหย่านมแล้ว นางก็พาเขาขึ้นไปที่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เมืองชิโล เอาโคหนุ่มอายุสามปีตัวหนึ่ง แป้งประมาณสองถัง และเหล้าองุ่นหนึ่งถุงหนังไปด้วย ขณะนั้นเขายังเด็กมาก บิดามารดาฆ่าโคนั้น ถวายบูชาและพาเด็กไปพบเอลี นางฮันนากล่าวแก่เอลีว่า นายเจ้าขาจำดิฉันได้ไหม ดิฉันเป็นหญิงที่เคยยืนอธิษฐานทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นี่ต่อหน้าท่าน ดิฉันทูลขอเด็กคนนี้ และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ประทานให้ดิฉันตามคำทูลขอ บัดนี้ ดิฉันจึงขอถวายเขาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าตราบเท่าที่เขามีชีวิตอยู่ แล้วบิดามารดาก็นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นั่น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อ สี่สิบหกถึงห้าสิบหก เวลานั้น พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไป ชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกรแสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูงให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์ และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือนจึงเสด็จกลับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระราชทานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เมื่อนางฮันนาได้รับของขวัญล้ำค่า คือลูกชายที่นางรอคอยเป็นเวลานานแล้ว นางก็ได้กลับไปที่สักการสถานที่ชิโล เพื่อขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงฟังคำภาวนาอันเร่าร้อนของนาง และโปรดให้นางได้รับพระพรตามที่ขอ นางไม่ได้ไปสักการสถานมือเปล่า นางนำโคหนุ่มอายุสามปีตัวหนึ่ง แป้งประมาณสองถัง และเหล้าองุ่นหนึ่งถุงหนังไปด้วย แต่ของขวัญชิ้นสำคัญที่นางนำไปกับนางก็คือ ซามูเอลลูกชายสุดที่รักของนางนั่นเอง นางนำของขวัญชิ้นนี้ไปมอบให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจกว้าง ดิฉันขอถวายเขาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าตราบเท่าที่เขามีชีวิตอยู่ บิดามารดาฆ่าโคถวายบูชาและพาเด็กไปพบเอลี แล้วนางก็เล่าให้สมณะเอลีฟัง ถึงสิ่งที่นางได้กระทำก่อนหน้านี้ว่า นางได้มาที่สักการสถานแห่งนี้ และได้ภาวนาอย่างเร่าร้อน ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประทานบุตรให้นาง ซึ่งสมณะเอลีก็เห็นการกระทำของนาง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตาโปรดให้นางได้มีบุตรตามคำขอ และบัดนี้นางก็มาที่สักการสถาน ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อแลกเปลี่ยนของขวัญกับพระองค์ ดิฉันจึงขอถวายเขาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระคัมภีร์เล่าเรื่องการแจ้งข่าวอันน่าพิศวง ถึงสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำกับพระแม่มารี ดังเช่นเรื่องราวของอิสอัค แซมสัน ยอห์นผู้ทำพิธีล้าง การบังเกิดของบุตรชายจากหญิงหมัน ที่เป็นผลงานขององค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องหมายของกระแสเรียกเฉพาะ และสิ่งนี้ก็เกิดกับซามูเอลที่ถูกกำหนดให้เป็นประกาศกองค์แรก ของอิสราเอลและเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของประชาชน จำเป็นต้องเดินตามเส้นทางที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำหนดไว้ให้เดินในประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้นสำหรับมนุษย์ จำเป็นต้องเคารพจังหวะของแต่ละคนในการเติบโตของเขา โดยไม่บังคับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทำตามแผนการส่วนตัวและในความเป็นมนุษย์ บทมายีฟิกัตที่มีกล่าวถึงในพระวรสาร เป็นบทเพลงของคนจน เป็นบทภาวนาที่มีความไพเราะที่สุดในพันธสัญญาใหม่ แม้จะมีร่องรอยของสิ่งที่ได้เกิดขึ้น ในพันธสัญญาเดิมอยู่มากมายก็ตาม การที่ตัวบทนี้ถูกกำหนด ให้พระแม่มารีเป็นผู้เปล่งออกมาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง พระนางทรงเป็นสิ่งสร้างที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้พระนางเกิดมาณจุดสูงสุดของการรอคอยของประชาชนผู้ที่ได้รับการเลือกสรร บทเพลงสรรเสริญบทนี้กล่าวโดยสรุป ถึงประวัติศาสตร์แห่งความรอดพ้น ซึ่งเริ่มต้นจากอับราฮัมไปจนถึงความครบถ้วนสมบูรณ์ ในองค์พระแม่มารี ซึ่งเป็นภาพของพระศาสนาจักรทุกยุคทุกสมัย องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงนำพระศาสนาจักรนี้ด้วยความรักเมตตาของพระองค์ โดยเฉพาะต่อคนยากจนและคนต่ำต้อย ตัวบทแบ่งเป็นสามส่วน กล่าวคือพระแม่มารีทรงถวายพระสิริรุ่งโรจน์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับสิ่งน่าพิศวงที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตอันต่ำต้อยของพระนาง ทำให้พระนางเป็นผู้ร่วมส่วน ในงานแห่งความรอดพ้นที่พระคริสต์เจ้าพระบุตรของพระนางได้ทรงกระทำ ยิ่งกว่านั้นพระนางทรงเทิดทูนพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับพระปรีชาญาณที่น่าพิศวงและไม่คาดคิด ที่พระองค์ทรงกระทำในสถานการณ์ของมนุษย์ ที่แสดงออกมาด้วยกริยาหกคำ ได้แก่ประกาศ ขับไล่ให้กระจัดกระจายไป คว่ำ ทรงยกย่อง ประทานแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งกลับไปมือเปล่า ทรงช่วยเหลือ คำกริยาเหล่านี้ สะท้อนการกระทำอันเข้มแข็ง และความเป็นบิดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าต่อคนต่ำต้อยและคนที่อยู่ในความต้องการ สุดท้ายบทเพลงสรรเสริญรำลึกถึงการทำตามคำสัญญาที่พระองค์ทรงกระทำกับบรรพบุรุษด้วยความรักและความซื่อสัตย์ต่อชาวอิสราเอล องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่เสมอในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แต่ทรงใช้บุคคลที่ถ่อมตนและมีเจตนารับใช้พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์อย่างซ่อนเร้นในความเงียบ แห่งการนมัสการของจิตใจของพวกเขา ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน